กับสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็พาทุกคนมาลงครัวอีกแล้ว เนื่องจากว่ามื้อนี้เฮามีเมนูสุดพิเศษเนาะก็คือหลามปลากดสำหรับวิธีการเฮ็ดหลามปลากดเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าเฮามีขั้นตอนแล้วก็วิธีการเฮ็ดแนวใด แต่ว่าสิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือต้องมีเนี่ยเนื้อปลากด อันนี้ก็คือปลากดที่เฮาทำการอนามัยแล้วเรียบร้อย และสิ่งที่ขาดบ่ได้สำหรับการเฮ็ดหลามปลานั่นก็คือ กระบอกไม้ไผ่นั่นเอง <laughs> อันนี้คือไม้ไผ่บ้านอืมเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับไม้ไผ่บ้านแล้วก็มีใบตองกล้วยเนี่ยใบตองกล้วย ต้องมีสามอย่างนี้หลักๆเนาะสำหรับการเฮ็ดหลามปลากดอืมจากนั้นก็สิเป็นพวกเครื่องปรุงอ่ะโอเค เดี๋ยวเฮาสิมาจัดการซอยปลาให้มันเป็นตอนน้อยๆน้อยๆพอดีคำเนาะจะเบิ่งไข่มันอ่ะคันช่วงใดน้ำขึ้นปลากดถูกจั่นเขาเจ้าหลายหลายก็ไปใส่เอาปลากดตัวน้อยๆส่ำนี้แหละพอดีแซ่บป่นก็แซ่บเดะนี่ว่าสิเฮ็ดต้มนั่นแหละก็เลยว่าเห็นไม้ไผ่บ้าน เอามาเฮ็ดหลามดีกว่าแซ่บดี <laughs> เนี่ยจะเบิ่งมีแต่ไข่มันช่วงนี้ออกมานาก็บ่ได้มาหาแนวกินหรอก <laughs> เอาแนวกินมาแต่บ้าน <laughs> มันหายากหลาย <laughs> กบเขียดก็บ่มี หาบ่ได้เนาะออกมาฟินๆเอาบรรยากาศซื่อๆอืม เฮ็ดหลามปลาก็คล้ายคล้ายคือกันกับเฮ็ดหมกปลานั่นแหละ วิธีการปรุงอิหยังต่างต่าง เปลี่ยนจากการเอาไปห่อใบตองแล้วก็มานึ่ง ก็เอามาใส่ในกระบอกไม้ไผ่ แซ่บคือกัน เอาไปเผา แบบเผาบั้งข้าวหลาม เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าหลามปลานั่นเอง อ่ะ เรียบร้อย หลังจากที่เกียมเนื้อปลาไว้แล้ว เราก็สิมาตำพวกเครื่องหอม พวกเครื่องหอมก็สิบ่มีหยังหรอก มีหัวสิไค ใบขี้หูด ผักบั่ว หัวหอมแดง แล้วก็พริก อืม สำหรับเครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังหลาย <laughs> สิใส่เป็นน้ำปลา น้ำปลาแดก หรือว่าเกลือก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่มีน้ำปลาบ่มีน้ำปลาแดก สิใส่เป็นเกลือแทน อยู่ทุ่งนาก็เหลียวเห็นตั้งแต่ถุงเกลืออยู่ในเถียงเขาเจ้าก็ อือ เอามาใส่ก็ได้ <laughs> แล้วก็สิมีใส่ผงปรุงรสจักหน่อย สำหรับผงปรุงรสหลายคนก็ถามว่าสาวขวัญเจ้าบ่กินแป้งนัวบ่ เพิ่นว่า <laughs> กินอยู่แต่ว่ากินบ่หลาย กินก็ได้บ่กินก็ได้หั้นนะ เออ แล้วแต่ มีอิหยังก็กินกินไปโลด <laughs> แต่ว่าเวลาเฮ็ดกินก็ถามก่อนว่า คนกินแบบใด เออ เขาเจ้ามักแบบใด ถ้าเขามักแบบใส่แป้งนัวเราก็ใส่ให้เขาจักหน่อย เขาก็สิว่าเราเฮ็ดแซ่บ อืม แต่ถ้าเขาบ่มักแบบใส่แป้งนัวเราก็บ่ใส่ เขาก็สิว่าเราเฮ็ดแซ่บ เพราะฉะนั้นต้องถามก่อนว่าเขาเจ้ากินแบบใด ถ้าเฮ็ดให้คนกิน <laughs> แต่ถ้าเฮ็ดให้ตัวเองกินก็ เออ อยากแบบใดก็จัดเลย <laughs> เอาแนวใดก็ได้ ใส่เครื่องหอมหลายหลายมันจั่งหอม อืม แต่ว่าเราก็มีผักขะแยงใส่อยู่ เฮ็ดคล้ายคล้ายกันกับหมกปลา หมกปลาก็ใส่ผักขะแยงจักหน่อยให้มันหอม แล้วก็สิมีนี่ ผักชี อันนี้คือผักชีลาว <laughs> อันนี้ผักชีลาวถูกแล้วที่คนลาวเอามาเฮ็ดกิน <laughs> อ้าว แล้วก็สิตำ แล้วก็สิมีเนี่ย เป็นข้าวเหนียวแช่น้ำให้มันอ่อน เอิ้นว่าข้าวเบื่อ ใส่คือกัน เพื่อให้มันขุ่นๆจักหน่อย จากนั้นเราก็สิตำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ให้มันแหลกละเอียด ขอตัวไปตำแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยเนาะสำหรับการตำเครื่องหอมของเรา <laughs> แป๊บเดียวแล้ว จากนั้นเราก็สิเอาข้าวเบือลงไป ใส่จักหน่อย ใส่หลายก็บ่แซ่บ มันสิขุ่นแรง อ้าว พอแล้ว ตำให้มันมุนละเอียดเข้ากันอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวขอตัวไปตำแป๊บหนึ่ง <laughs> มาแล้ว ตำแล้วเรียบร้อย แหลกละเอียด นี่ ให้มันแหลกละเอียดประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวเราสิเอาไปผสมลงในเนื้อปลาของเราเนาะ ตัวที่เราเกียมไว้ตัดตอนแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็สิแม่นเกลือแล้วก็ผงปรุงรสใส่ลงไปจักหน่อย เดี๋ยวเราสิเติมน้ำลงไป หลังจากที่คนเครื่องปรุงผสมกันแล้วเรียบร้อย เราก็สิเอาผักขะแยงแล้วก็ผักชีลาวลงไป เพิ่มความหอม เอาใบตองลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ห่ายปลาลงไป ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີ້ສຳລັບຫຼາມປາຂອງເຮົາ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນສຸກ <laughs> ດຽວຊິເອົາໃບຕອງອັດປາກມັນໄວ້ ແລ້ວກໍຊິເອົາໄປເຜົາໄຟ ຮຽບຮ້ອຍສຳລັບຫຼາມປາກົດຂອງເຮົາ ດຽວມາຖ້າເບິ່ງໜ້າຕາແລ້ວກໍສີສັນວ່າຊິເປັນແນວໃດ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາຊິຂໍຕົວເອົາໄປເຜົາໄຟກ່ອນເນາະ ດຽວມາຖ້າລຸ້ນນຳກັນເນາະ <laughs> ມັນກໍແຊບໂລດແລ້ວ ອືມ ຖ້າເບິ່ງບໍ່ ບໍ່ເຊື່ອກໍນຳມາຊິມເດີ້ <laughs> ດຽວເອົາໄປເຜົາກ່ອນ ຕ້ອງເຜົາປະມານໜຶ່ງຊົ່ວໂມງ ແຕ່ວ່າຕ້ອງດັງໄຟສະໝ່ຳສະເໝີ ບໍ່ໃຫ້ຄ່ອຍແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ແຮງເກີນໄປ ດຽວມັນຊິໄໝ້ກ່ອນສຸກ ມັນກໍເລີ່ມໃກ້ຊິສຸກແລ້ວ ເພາະວ່າມັນສົ່ງກິ່ນຫອມ <laughs> ຕ້ອງຄ່ອຍໆເຜົາ ອືມ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິມາຖອກຫຼາມປາກົດຂອງເຮົາລົງໃນຖ້ວຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະວ່າໜ້າຕາແລ້ວກໍສີສັນຂອງມັນເປັນຕາແຊບສ່ຳໃດ <laughs> ໜ້າຈະສຸກແລ້ວລ່ະ ເພາະວ່າມັນເປັນຊົ່ວໂມງແລ້ວເດີ້ ວ້າວ ວ້າວ ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂອ້ ຫອມຂະໜາດ
มีหยังหั่น
หลามปลากดอืมมาเด้อ
อ้อ
แซ่บ <laughs> เอาลุย
น้ โอ้ยพวก
ว่าเอาอันนี้ออกดีกว่าเนาะเบิ่งเอ
พวกอะไรมันสิซ้อมพวกยากัน
อ <laughs> อู้ เอาโอ้โอเคเอากินพวกหอนย้อนพวกเมาจังแซ่บ <laughs> ข้อยใส่อันนั้นนำผักชีแล้วก็ ผักขะแยง เด้ออันเดียวกันกับหมกปลาแหละแต่ว่าเอาไปใส่กระบอกไม้ไผ่ <laughs> เออ
แต่อันเดียวก็หมกปลาเลย
แต่ว่าหลามเอาอืม
สำบายที่ได้เห็นแบบนี้เนาะ
อืมแม่น อืม มันสิยากตอนเผาหั้นนะ เพราะว่าเราต้องล้างไฟใส่สม่ำเสมอ
เยี่ยมฮัก
อืม